ในวันนี้ทางอิงก็ขอเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนววางแผนกันต่อ ล่าสุดทาง Kalypso Media และ Frima Studio ก็ได้ออกมาประกาศเปิดตัวเกมใหม่อันมีชื่อว่า Disciples Liberation เกมแนว Strategy ผสม RPG ที่มาพร้อมกับรูปแบบ gameplay อันดูน่าเล่น และก็ยังมีงานภาพกราฟิกที่ดูดีเลยค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะออกผจญภัยไปในโลกอันสุดดาร์กแฟนตาซี บวกกับการต่อสู้กับเหล่าปีศาจร้ายที่มีรูปแบบการต่อสู้ในสไตล์ turn-based ซึ่งตัวเกมนี้ก็จะให้ทางผู้เล่นมาสร้างกลุ่มพันธมิตรที่แข็งแกร่งในการออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ภายในอาณาจักรของเหล่ามนุษย์ งานนี้เราต้องรวมพลังต่อสู้กับกองทัพเหล่าศัตรูด้านมืด โดยมีผู้นำเป็นราชินีอันบ้าคลั่งที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง นอกจากตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นได้สนุกไปกับการวางแผนกลยุทธ์ในการต่อสู้ เพื่อเอาชนะเหล่าศัตรูแล้ว เราจะได้อินไปกับการดำเนินเรื่องราว ที่ตัวเกมจะให้ทางผู้เล่นเป็นฝ่ายเลือกทางเดิน ที่อาจส่งผลกระทบกับเรื่องราวไปจนถึงฉากจบเกมที่แตกต่างกันก็ได้ค่ะ อีกทั้งเกมนี้ยังมี quest ภารกิจมากมายให้ทางผู้เล่นได้สนุกกันเพิ่มเติม และคาดว่าจะมีระบบเกมที่ดูน่าสนใจอื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องมาติดตามกันนะคะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมในสไตล์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อิงอยากแนะนำ แล้วก็เกมนี้มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บนเครื่องเล่น PlayStation ห้า Xbox Series PlayStation สี่ Xbox One และก็บน พี ซี ผ่านร้านค้า Steam แล้วก็ Epic Games Store นะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่อยากจะดูเกมอื่นๆอีกก็สามารถไปติดตามเกมสนุกที่ช่อง VisualGamerTH กันได้เลยค่ะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกับการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาดูคลิปมาใหม่กันด้วยนะ